พาอ้วนมาหาหมอนะคะมาฉีดวัคซีน แล้วก็มาหาหมอที่หัวนะคะไหนเอามือมา นี่นะคะจ๋าสอนให้พี่สิงห์รู้จักใช้แอลกอฮอล์ปิดแมสอะตั้งแต่ตอนที่แบบโควิดมารอบแรกเลยถูถูมือด้วย ถูมือด้วยถู ถูให้สะอาดนะ เนี่ยค่ะสอนให้เขาปิดแมสแล้วก็ใช้แอลกอฮอล์ให้เป็นตั้งแต่ตอนโควิดครั้งที่แล้วนะคะ ก็จนถึงทุกวันนี้ยังไงก็คงยังต้องใช้อยู่ต่อให้โควิดมันไม่ได้กลับมายังไงก็ต้องใช้เพราะว่าโควิดมันไม่ได้หายไปจากโลกใบนี้นะคะแล้วก็เราไม่สามารถที่จะกักตัวอยู่ในบ้านตลอดชีวิตได้เราก็ต้องออกมาทำมาหากินเนาะสิ่งที่จ๋าจะบอกทุกคนก็คือต้องรู้จักดูแลตัวเองให้ดีนะคะใส่แมสพกแอลกอฮอล์สม่ำเสมอ ไปไหนดูแลตัวเองให้ดีเพราะตอนนี้คนที่จะช่วยเราได้ดีที่สุดก็คือตัวเราเองหวังพึ่งใครไม่ได้แล้วนะคะก็ ดูแลตัวเองกันดีๆนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะขอให้ทุกๆคนเนี่ยผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ บ๊ายบายกันแล้วบ๊ายบายจุ๊บๆด้วย แล้วก็แอลกอฮอล์อีฟตอนนี้นะคะ2ขวด59บาทแถมส่งฟรีด้วยโปรนี้ยังมีอยู่นะคะลูกค้าถามกันมาเยอะมากตัวแทนคนไหนที่ยังมีโปรนี้อยู่คอมเมนต์ฝากร้านใต้โพสต์นี้ให้จ๋าหน่อยนะคะไปละจุ๊บๆบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายจุ๊บๆโอเค